สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะครับว่าก้านของไม้แบดมินตันเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับ อย่างแรกนะครับก้านของไม้แบดมินตันแบ่งได้เป็นสี่ประเภท นั่นก็คืออ่อนกลาง กลางค่อนแข็งแล้วก็แข็งนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างคือถ้าอ่อนนะครับ ความแข็งของก้านเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากลางก็ ห้าสิบ กลางค่อนแข็ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แข็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ครับก็คือความนะครับแข็งของก้านไม้แบดมินตัน ซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาครับ ความแตกต่างของความแข็งนั่นคือว่าถ้าเกิดเป็นก้านอ่อนนะครับ เวลาคุณตีไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมันมีความอ่อนไงดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถนะครับช่วยนะครับทำให้ลูกเด้งเกระเด็นได้ไกลขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเวลาที่มือใหม่ตีนะพี่บอกว่าคุณเล่นก้านอ่อนไปนะครับ หรือกลางไปนะครับ เพราะว่ามันมีก้านไม้เนี่ยช่วยเด้งนะครับ ลูกออกไปทำให้คุณประหยัดแรงเพราะช่วงแรกอ่ะคุณก็ไม่ค่อยมีแรงหรอกครับมันก็ตีแบบ อ่อนกับกลางไปก่อนนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเฮ้ยแรงกลับมาท้าถึงมือมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่นะครับข้อเสียมันคือว่าเฮ้ยมันนะครับวางลูกได้ดีสู้แบบพวกก้านแข็งไม่ได้นะครับ รวมถึงนะครับว่าเวลาที่คุณใส่แรงไปเต็มๆอ่ะ มันก็ไม่สามารถส่งแรงไปได้นะครับ เพราะเนื่องจากความอ่อนของก้านไงดังนั้นเนี่ยพอ คุณอยู่ระดับสูงๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้ก้านแข็งนะเพื่อให้คุณส่งแรงผ่านไม้ได้อย่างเต็มที่นะครับ รวมถึงการวางลูกอ่ะการวางลูกก้านแข็งนะครับ ก็จะสามารถนะครับวางลูกหยอดลูกตัดลูกนะครับ ได้ตำแหน่งที่ดีกว่าก้านอ่อนด้วยนะครับ และถ้าเกิดนะครับเราจะเห็นนักกีฬานะครับที่เขาเล่นกันนะครับเขาก็จะเล่นนะครับ เป็นพวกก้านนะครับกลางค่อนแข็งแล้วก็แข็งนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะแบรนด์ที่ชัดเจนที่สุดนะคือ Victor Victor นะออกมาหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร Jet Speed หรือ Hypersonic ใช่ไหมตัวพรีเซนเตอร์ที่เขานักนักกีฬาระดับนานาชาติน่ะเขาใช้ก้านกลางค่อนแข็งเกือบทั้งหมดนะครับของ Victor นะครับ ก็เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยนะครับ ความแข็งมันต้องมีนะนิดนึงอ่ะเพื่อว่าที่สามารถทำให้นะครับปุ๊บคุณเล่นได้แบบดีครับส่งแรงได้ดีและควบคุมลูกได้ดีดังนั้นมือกลางเขาก็จะนิยมเล่นนะครับ เป็นก้าน กลางแล้วก็ก้านกลางค่อนแข็ง แต่นะครับพี่อันไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเล่นก้านแข็งนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักกีฬานะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ คุณมาเล่นปุ๊บเอ้ยคุณจะปวดนะครับ คุณจะเจ็บนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมือเริ่มต้นคุณก็ไปเล่นก้านอ่อนก่อนนะครับพอคุณมีฝีมือปุ๊บเออคุณก็ค่อยมาเล่นอย่างตัวเนี้ยอ่าของพี่อันก็เป็นก้านกลางค่อนแข็งนะคุณค่อยมาเล่นนะ คุณอย่า ไปแบบปุ๊บเอ้ย เห็นนักกีฬาคนนั้นใช้กลางค่อนแข็ง ใช้ก้านแข็งเอามาใช้เลย คุณจะรู้สึกเล่นแล้วไม่สนุกแล้ว คุณก็จะปวดหลังเจ็บนะครับ รวมถึงนะคุณก็จะว่ารู้สึกถึงแรงสะท้านนะแล้วแบบว่าตีไม่ถึงอ่ะเพราะว่าไม้ไม่ได้ช่วยคุณไงดังนั้นตอนแรกนะครับ ก็นะครับมือใหม่ก็เล่นเป็นอ่อนหรือกลางไปก่อนนะครับ พอเล่นไปสักพักอ่ะคุณก็ค่อยนะครับ อัพขึ้นมาเรื่อยนะครับ เป็นกลางเป็นกลางค่อนแข็งนะครับไปเรื่อยแต่สำหรับแข็งเนี่ยก็คือคนที่เป็นนักกีฬาจริงครับแข็งแรงจริงครับถึงจะใช้ได้นะครับเพี้ยนไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าเกิดหรือว่าคุณไม่ได้เล่นมาหลายปีเงี้ยมันก็ก็ยังไม่แนะนำนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมโอเคครับไปจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับและใครอยาก support พี่นะครับก็จะมี เลขที่ของธนาคารออมสินที่อยู่นี้นะครับ หรือสามารถนะครับร่วมจอยนะครับเป็นสมาชิกช่องพี่อั้นเพื่อสนับสนุนแบบรายเดือนนะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า